ศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่ วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมพิจารณากรณีนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา ยื่นคำร้องของ สามสิบหก สว ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ และวงเล็บห้า หรือไม่ จากกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนที่มีเนื้อหาพาดพิงแม่ทัพภาคที่สอง รวมถึงมีพฤติกรรมบ่งบอกเป็นคนทรยศขายชาติทำให้กระทบอธิปไตยไทยกองทัพประชาชน พร้อมขอให้ศาลรัฐธรรมนูญโปรดมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เก้าต่อศูนย์ รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย และมีมติ เจ็ดต่อสอง สั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมา ทั้งนี้แม้นางสาวแพทองธารชินวัตรหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี แต่ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมต่อไปได้ จบข่าว สวัสดีครับ